สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเจอกันเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่สามารถเล่นได้หลังกิจ TSU หรือว่ากิจยูโรที่จะมาถึงนะครับก็จะเป็นการจัดอันดับไม่ใช่แบบดีที่สุดนะก็คือเป็นการจัดนักเตะ กิจ TY ทั้งหมดเลยก็อาจจะไม่เอามาทุกตัวนะครับผมก็จะคัดที่พอตัวพอใช้ได้แล้วก็พอไปต่อได้นะครับก็จะให้ tier ตามนี้เลยที่สามารถไปต่อหลังกิจยูโรได้นะครับก็ ขอเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มขึ้นไปเลยนะครับก็ตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นคันวาโรตัวนี้ก็ stat ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แต่รูปร่างไม่ค่อยเหมาะกับ meta นี้เลยแล้วก็การเปิดโหม่งก็ยังเปิดได้อยู่นะครับก็คามาโรก็เหมาะกับหลัง3หลัง5ผมว่ายังเล่นได้อยู่ก็ให้เป็น A บวกนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นริวโดตัวนี้ก็เป็นตัวแจกเหมือนกันตัวนี้ก็เท้าก็ค่อนข้างที่จะ5-3แต่มีพลังแฝงเลี่ยงเท้าไม่ถนัดตัวนี้ก็ยังต่อโกงอยู่นะแต่ก็ยังเล่นได้อยู่สำหรับคนที่แรงไม่ค่อยสูงหรือไม่ค่อยมีความเข้มข้นนะครับก็ตัวนี้ก็ให้เป็น A นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นแลมพานตัวนี้ก็ A เลยนะครับแล้วก็เป็นกูลิตแลกเปลี่ยนตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะครับ work rate แบบสูงกลางนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้แบบค่อนข้างที่จะสบายนิดหนึ่งนะครับตัวต่อไปก็เป็นแอชชิโคตัวนี้ก็สามารถซื้อได้เลยแล้วก็มีความไวประมาณ 95 แล้วก็พลังเกมรับเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคตัวนี้ก็ให้เป็น A บวกเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟานเพอร์ซี่ stat ก็ค่อนข้างดีเลยความเร็วก็ยังไม่ถึง100ประมาณ90 กว่านะครับแล้วก็ stat การจบสกอร์เนี่ย100 work rate ดีมากตัวนี้ก็ยังอยู่ใน A บวกนะครับถึง S ได้เลยเนี่ยประมาณนี้เลยนะเกือบ S ได้เลย ตัวต่อไปก็เป็นแคทโปตัวนี้ผมให้เป็น A นะครับแล้วก็ซูเคอร์ก็ A ครับซูเคอร์2ตัวนี้ A เลยอันนี้ก็น้องๆ R9 นะครับแล้วก็ซูเคอร์ก็ยังเล่นได้อยู่แต่ว่าสกอร์การจบสกอร์เนี่ยผมว่าเล่นฟานเพอร์ซี่น่าเล่นกว่านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูลูมุยนี่ตัวนี้ผมให้เป็น B นะครับเอ๊ะจริงๆให้ A ครับโทษทีครับมันยังมีความไวแล้วก็มีการต่อที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ดีลอนโซผมให้ A นะครับแล้วก็ปีเตอร์เช็ค S เลยครับปีเตอร์เช็คยังใช้งานนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะติด meta อยู่ยังไม่แย่นะครับแล้วก็รูปร่างโอเคด้วยกุนเด้ B นะครับแล้วก็เจซินโยตัวแลกเปลี่ยนตัวนี้ก็ A นะครับแล้วก็ซาวิดตัวนี้ A แล้วก็เชนนี่ตัวนี้ผมว่าให้ A เลยเชนนี่ค่อนข้างเหนียวนะเนี่ยงบน้อยจะจัดได้นะครับชูอัลเมนดี้ B ครับแล้วก็แคมเบล A ครับแคมเบลเลยแคมเบล A เลยนะครับแล้วก็เดเบเล่ตัวนี้ผมว่า A บวกเลยนะครับใช้งานได้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วก็ดีด้วยถนัด2เท้าแล้วก็เรื่องของความเหนื่อยก็ค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดนอกจากตัว TS นะครับโรเบโตคาร์ลอสตัวนี้ A นะครับนี่แล้วก็เบเมอร์ตัวนี้ B แล้วก็บาร์โจ B ครับแล้วก็เบิร์กแคม A ครับแล้วก็เน็ตเวท A บวกนะตอนนี้นะครับ A บวกแล้วเล่น LM ได้นะครับแล้วก็ถนัด2เท้าด้วยเหมาะกับเล่น LM นะผมว่า แล้วก็คาวิชาตัวนี้ A นะครับแล้วก็โซเตสตัวนี้ S เลยนะครับพลังยังดีอยู่ 90 90 ตั้ง 4 ช่องนะครับแล้วก็ใช้งานถึงปัจจุบันเนี่ยเน้นเป็นเม็ดตามนี้เลยนะเม็ดแดงเม็ดส้มนะครับแล้วก็วีล่าตัวนี้ก็ให้ S เลยนะครับวีล่าตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะเหมือนโซเตสเลยใช้งานได้หลังกิจยูโรก็ยังไหวอยู่นะครับนี่ แล้วก็กัตทูโซตัวนี้A บวกนะครับ ตัดเรื่องของความเร็วแต่พลังเกมรับผมว่าดีมากๆนะครับซาเน่ตัวนี้ B เลยครับกิบาโด B แล้วก็วาเวเด A นะครับแล้วก็ซานเชสตัวนี้ผมให้เป็นA บวกยังใช้งานหน้าคู่ยังมีความผิวความคมอยู่นะครับแล้วก็ปัปเป้ตัวนี้ S เลยตัวนี้ยังใช้งานขอเป็นเม็ดส้มอย่างเดียวนะปัปเป้ร่างนี้นะครับใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมว่าดีเลยแล้วก็ดีบาโค B ครับแล้วก็โกเบลตัวนี้ผมให้เป็น A บวกเลยเกเบลนะค่อนข้างที่จะหนึบเลยเตโอตัวนี้ผมให้ A บวกนะเตโอ TY ร่างรองผมว่าใช้งานเม็ดส้มสบายนะสำหรับคนงบน้อยนะถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะสบายเลยซาก้า B ครับวอเตอร์ซาตัวนี้ S บวกเลยครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ยังโกงอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบแต่ราคาค่อนข้างที่จะดอยนิดนึงนะครับใครมีอยู่ก็ใช้งานสบายนะครับแล้วก็เคียซ่า B ครับเลวาน B แล้วก็คาร์ลเบโตตัวนี้ผมให้เป็น S บวกเลยใช้งานได้แบบยังดีอยู่นะครับคาร์ลเบโตยังให้เป็น S บวกเลยครับ A O A I เรื่องของ stat เกมรับพลังค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ใช้งานปัจจุบันก็ผมว่ายังสวยอยู่หลังยูโรก็ยังเล่นได้อยู่สบายนะครับ แล้วก็ซาดิบาตัวนี้ให้เป็น A นะครับแล้วก็เอริซอนตัวนี้ A แจซินโยผมให้เป็น S เลยนะตัวนี้ S เลยนะครับยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ stat 100ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความโกงมีความพิ้วค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะก็ตัวนี้ก็ แจซินโยตัวนี้ก็ยัง S บวกอยู่นะครับใช้งานผมขอเป็นเม็ดส้มเล่นยาวๆได้เลยนะเนี่ยพวก S บวกนะครับแล้วก็ฟิล์มโปตัวนี้ A นะครับแล้วก็เลเอลตัวนี้ผมให้เป็นA บวกนะยังโกงอยู่นะครับเลเอลตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงเลย ในเรื่องของการตอกแล้วก็วิ่งยาวๆนะแต่เรื่องของการจบสกอร์ยังน้อยไปนิดนึงผมว่าหลังยูโรยังเหนื่อยอยู่นะครับอาจจะติดเซฟค่อนข้างที่จะบ่อยเลย โรเบโตคาร์ลอสตัวนี้ผมให้เป็น S นะถ้าเกิดไม่ติดเรื่องของความสูงนะผมว่าเล่นในเกมเนี่ยดีมากจริงให้เป็น S บวกได้เลยนะอย่างเงี้ยคาร์ลโตคาร์ลอสเนี่ย AI ดีมากๆนะเรื่องของการแย่งบอลค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะครับ ตัวต่อไปบัสเตียนตัวนี้ผมให้เป็น A เลยนะครับแล้วก็ซอนตัวนี้ A บวกนะตัวนี้เม็ดส้มใช้มาสบายนะเนี่ยซอนเม็ดส้มสำหรับงบน้อยเนี่ยใครยังใช้อยู่เนี่ยผมว่าสบายครับ ฟานไดตัวนี้ A บวกครับ TY นะครับคิติโน่ตัวนี้ก็ A บวกอยู่นะยังใช้งานชิวๆนะครับแล้วก็ R9 ตัวนี้ตัวท็อปเลยค่อนข้างที่จะยาวๆเลยหลังยูโรก็ยังไหวครับเม็ดส้มตรงขอเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มขึ้นไปนะ S บวกเลยนะครับเนี่ย R9 นะครับเม็ดแดงหรือเม็ดส้มขึ้นไปก็คือ S บวกเลย R9 ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะโกงอยู่นะครับเดบอยตัวนี้ผมให้เป็น A นะเดบอยแล้วก็คีมินแจตัวนี้ A ครับแล้วก็วินีตัวนี้ A บวกนะครับ แล้วก็ซาร่าตัวนี้ A แล้วก็เบลลิงแฮมตัวนี้ให้ A นะครับแล้วก็ยูเซเวียตัวนี้ให้ S บวกเลยยังโกงอยู่ครับทุกวันนี้นะนี่อันนี้ใช้งานได้ชิวๆขอเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มขึ้นไปนะครับถ้าเกิดใครจะใช้ยาวๆนะครับแล้วก็กุลิตตัวนี้ตัวท็อปยาวๆเลยครับ S บวกแน่นอนนะตัวนี้ยาวๆเลยครับกุลิต ยาวๆไปกูลิตตัวนี้ก็ถึงจะมีตัวยูโรเข้ามาใหม่ ผมว่า stat ไม่ห่างกันมากนะมาใช้ตัวนี้เม็ดส้มเนี่ยสบายยาวๆเลยครับไม่ต้องกังวลนะแต่อาจจะราคาอาจจะติดดอยนิดหนึ่งนะถ้าใครจะใช้กูลิตก็ต้องรอร่างหลังยูโรอีกร่างหนึ่งแล้วกัน แนะนำ ก็มอรินี่ตัวนี้ก็ยังยาวๆนะ S บวกถึงเรื่องของstat ในเรื่องของความคล่องตัวหรือสมดุลจะน้อยกว่าตัว TS ผมว่ายังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยาวๆเลย ใช้งานยาวๆไปเลยครับ แล้วก็ตัวต่อไปอลิสซอนตัวนี้ S เลยนะครับ ตัวนี้ S นะ แต่ตัวTS จะคล่องตัวกว่านะครับ ตัว TS ยังจะคล่องตัวกว่า ก็แต่ยังใช้งานได้ดี การยืนตำแหน่งผมว่ายังเฟี้ยวอยู่นะครับคาฟิชาตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะนี่มีเลี้ยงเร็วด้วย ขอเป็นเม็ดส้มแล้วก็เล่นยาวๆได้เลยนะครับ เลี้ยงบอลติดเท้ามากนะครับ ก็ไม่เหมาะกับการเอามาวิ่งยาวๆนะครับ ก็เน้นในเรื่องของการจบสกอร์การครอบครองบอลเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวนี้คูโบยังใช้งานได้ดีอยู่ครับเป็น A บวกนะครับคูโบA บวกเนี่ยอยู่ตรงนี้วินี่เลยคูโบมีความคล่องตัวสูงมีความเร็วแล้วก็กระชากแล้วก็ทำเกมได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็ตัวต่อไปก็เจซุนบาตัวนี้ก็ยัง A บวกนะเป็นแบ็ก4ดาวก็โอเคอยู่นะพลังเกมลงเกมรับยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็อาโนผมให้ A นะตัวนี้ แล้วก็โมดิตตัวนี้ผมว่าไม่สวยครับ A นะครับ แล้วก็บัน A คิมินแจตัวนี้ให้เป็นS น่าจะใช้งานได้ดีอยู่ ผมว่ายังใช้งานได้ค่อนข้างดี พลังค่อนข้างที่จะเล่นได้ค่อนข้างที่จะยาวอยู่นิดนึง หลังยูโรก็ต้องขยับละตัวนี้ แต่ขอเป็นเม็ดส้มเทนเต็มผมว่ายังไหวอยู่นะครับคิมินแจนะครับ ซาลิบาตัวนี้ผมให้เป็น S เลยยังใช้งานได้อยู่แต่ตัว TS จะดีกว่าก็คือความคล่องตัวมันเยอะ แต่ตัวนี้ก็ยังเรื่องของ stat เกมรับผมว่ายังดีอยู่นะ แต่ก็อย่ามีเออบ้างบางครั้งนะ ผมว่าต้องเล่น TS อย่างเดียวนะ TY ผมว่ายังไหวอยู่สำหรับคนที่งบไม่ค่อยเยอะผมว่ายังไหวอยู่นะครับ แล้วก็ซอนตัวนี้ผมก็ให้เป็น S บวกนะ ตัวนี้เล่นได้ยาวๆเลยครับซอนตัวนี้ TY ครับผมว่ายาวๆเลย ตัว TS มันเป็น มันไอตัว TS เนี่ยมันเป็นตัวที่มีโดนพลังแฝงออกไปด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเฟี้ยวอยู่ครับ ตัวนี้ยังเฟี้ยวอยู่นะเล่นได้ยาวๆเลยครับซอน S บวกเลย วาเวเดตัวนี้ผมให้เป็น S นะครับเนี่ยถึง 3 ดาวแต่ใช้งานจริงๆ ผมว่าถ้าใครไม่ติด 3 ดาวผมว่าสบายนะสบายเลยวาเวเด แล้วก็มูเซล่าตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะครับแล้วก็เบดาโดตัวนี้ A แล้วก็แฮร์รี่เคนตัวนี้A นะครับเหมาะกับ manager มากกว่านะครับแล้วก็ซาร่าตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นS บวกนะซาร่าตัวนี้สบายเล่นยาวๆนะครับ S บวกเลยซาร่าตัวนี้นะครับยาวๆไปเลยครับ ยิงตัว TS ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่ผมว่าเล่นตัวนี้แหละเม็ดส้มยาวๆราคาไม่แรงมากนะผมว่าสบายนะครับยาวๆไปเลยครับซาร่า แล้วก็ตัว TS ตัวเล็กก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะผมว่าตัวนี้โอเคสุดละถ้าใครงบไปถึงตัว TS ตัวท็อปนะครับผมว่าเล่นตัวนี้แหละสบาย แล้วก็ฟิล์มปงตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S บวกนะเรื่องเกมรับผมว่ายังไว้ใจได้แล้วก็เกมรุกก็ไว้ใจได้ก็ยังมีความ meta อยู่ในเกมนะครับ meta ค่อนข้างที่จะ meta เลยนะครับฟิล์มปงตัวนี้ S บวกเลย แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเตโอตัวนี้ก็ยังยาวๆเลยผมว่า S บวกเลยเตโอฟิล์มปงเนี่ยยาวๆอัพโลสบายครับเล่นยาวๆขอเป็นเม็ดส้มเท30มีโอนเวลสบายอยู่แล้วเล่นยาวๆไปเลยครับรอ TS ราคาตกก็ค่อยขยับก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นฟานไดตัวนี้ก็ผมให้ S บวกนะฟานไดตัวนี้ก็ยัง S บวกอยู่นะสบายครับ stat ใกล้ๆกับตัว TS มาก แต่ความไวจะช้าหน่อยเรื่องของความคล่องตัวก็จะช้าหน่อยนิดนึง แต่เรื่องของพลังเกมรับผมว่าเท่ากับตัว TS เลยนะครับเท่ากับตัว TS เลย ก็ห่างกันแค่ 2-3 หน่วย ผมว่าเล่นยังเล่นได้สบายอยู่นะสำหรับคนที่มีงบไม่ค่อยเยอะนะครับสบายนะครับ แล้วก็เปเป้ตัวนี้ก็ยังสบายนะขอเป็นเม็ดส้ม เพราะว่าเม็ดส้มมันไม่ดอยครับเม็ดอื่นเนี่ยคือดอยหมดเลยเปเป้ตัว TY ตัวท็อปสบายครับ ใครมีคือเล่นยาวๆไปเลย ยาวๆไปเลยนะ ตัวนี้นะปัปเป้คือเล่นได้ยาวๆไปเลยครับ หลังยูโรก็ยังไหวครับหวัง stat ยูโรที่เข้ามาใหม่เมื่อคืนก็ผมว่าใกล้เคียงกับตัวนี้นะค่อนข้างใกล้เคียงแล้วก็ราคาแรงแน่นอนครับมาเล่นตัวนี้สบาย200กว่าล้านเม็ดส้มยาวๆ แล้วก็เบลลิงแฮมตัวนี้ก็ผมว่ายังอยู่ใน tier S นะตัวนี้ผมให้ S แล้วเพราะว่าพลังประมาณ 80 ต้องขยับเป็น TS ครับตัวนี้ แต่เล่นจริงๆ ผมว่าก็ยังสบายอยู่นะเบลลิงแฮมตัวนี้สบายอยู่นะครับ ให้ NS แล้วก็CR7 ตัวนี้ตัวดอย ผมว่า S นะตัวนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าก็หม่งทำประตู แล้วก็จบสกอร์ แล้วก็สามารถใช้สับหน้าโยกหรือว่าตอกได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะยังโกงอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ CR7 ค่อนข้างที่จะโกงแล้วนะเควินเดบอยตัวนี้ผมให้เป็น S นะ ถ้าเกิดเป็นตัว TS อาจจะดีกว่า แต่ตัวเนี้ยยังมีความ การจ่ายบอลแล้วก็เรื่องของความคมในการจบสกอร์แล้วก็การจ่ายบอลที่ดีเยี่ยม ผมว่ายังติด meta อยู่นะ แต่ความเร็วกับความคล่องตัวเนี่ยสู้ตัว TS ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็เออร์ลิงแล้วก็ฮาแลนด์ตัวนี้ค่อนข้างที่ผมว่า AI ตัว TY ตัวนี้กากมากนะวิ่งลง มั่วมากๆครับลงตำแหน่งนะลงมาโคตรมั่วเลยครับผมว่ามั่วจัดแล้วตัวนี้นะไม่ค่อยน่าเล่นนะลงมาเอาล้วงบอลแบบมั่วมากครับฮาแลนด์ตัวนี้ โรดี้ตัวนี้ผมให้เป็น S นะ เล่นเกมลงเกมรับสบาย stat เกมรับ100แต่ความไวประมาณ 84 ก็ยังเล่นได้อยู่ ผมว่า AI การ บังพื้นที่เล่นตัว holding อ่ะสวยสำหรับคนที่เล่น 4-3 holding ผมว่ายังเก่งอยู่นะยังเก่งอยู่นะเม็ดส้มขอใช้ยาวๆได้อยู่ครับ มิสซี่ตัวนี้ผมให้เป็น S บวกเลยนะครับผมว่ามันโกงนะครับตัวนี้นะค่อนข้างที่จะโกงเลย work rate แบบสูงต่ำด้วยใครไม่ไหว TS ตัวท็อปก็มาเล่นตัวเนี้ย TY แต่มันดอยครับผมว่าใครเปิดได้เล่นยาวๆไปเลยแต่ไม่น่าซื้อนะเพราะว่าราคาเม็ดแดงเม็ดส้มโคตรดอยเลยใครซื้อมาคือต้องเล่นยาวๆแต่ผมว่าเล่นได้สบายใครไม่ไหวกับตัว TS อ่ะก็มาซื้อตัว TY เนี่ยถึงราคาดอยก็เล่นได้ยาวๆครับยาวๆไปเลยครับเพราะว่ามันเก่งในตัวมันอยู่แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นรูเบนดิอาร์ตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะผมว่าความไวความคล่องตัวแล้วก็รูปร่างเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะละแต่มีพลังเกมรับที่ดีเยี่ยมอยู่ผมว่ายังใช้งานผมว่าเหมาะกับ Manager VA เนี่ยมากกว่านะครับ แล้วก็บีซินุตัวนี้ผมก็ให้เป็น S นะผมว่าตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นะครับเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยไส้ในเรื่องของสมดุลเนี่ยพลังถ้าเช็คไส้ในจริงๆอ่ะผมว่าตัวเนี้ยน่าเล่นกว่านะครับเล่นได้ยาวๆเลยครับตัว TS มาผมว่าตัวนี้ก็ยังเล่นได้ยังไหวอยู่นะตัวนี้ผมว่ายังไหวอยู่ตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยไม่ค่อยน่าซื้อถ้าเกิดจะซื้อจริงๆนะมาซื้อตัวนี้เลยครับ Vinicius ST เล่น LW ได้นะครับเม็ดส้มก็โอเคสำหรับ Tier list ในการจัดตัว TY ที่สามารถยังไปต่อหลังกิจยูโรหรือว่ากิจยูโรที่จะมาถึงนี้ก็จะมีพวกเนี้ยเนี่ยนะซาคาร์ลเบโต้เนี่ยเจเนี่ยผมว่าไปต่อได้สบายอานายูเซบิโอเนี่ยอันนี้เล่นสบายเม็ดส้มขอเป็นเม็ดส้มเท่านั้นนะพวกเนี้ยพวก S บวกนะครับหรือเม็ดแดงก็ได้เนี่ยฟานไดปัปเป้เมสซี่ส่วน S เนี่ยพวกนี้ก็เล่นได้อยู่นะพวก S เนี่ยพวกนี้เล่นได้สบายค่อนข้างสบายอยู่นะครับแล้วก็ A บวกก็บางตัวก็พอไหวสำหรับคนงบน้อยตามงบเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ราคาจะไม่ค่อยแรงนะครับพวก A บวกนะครับส่วน A ก็ผมว่ายังพอได้อยู่สำหรับคนงบน้อยลงมาหน่อยนะครับนี่ก็จะมีคูรูมุยนี่ซาวิดเชสนี่อะไรอย่างเงี้ยคาวิชาคิมินเจเนี่ยใช้งานได้ดีครับฟิล์มปงเนี่ยตัวเล็กเนี่ยครับใช้งานแต่ B ผมว่าไม่ค่อยน่าใช้แล้วพวก B เนี่ยพวกเนี้ยไม่ค่อยน่าใช้ครับก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ